บุ๋นมาดูผึ้งผสมเกสรดอกไม้ครับ มาดูแมลงนะลูกไหนล่ะนี่แมลง
อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ลูกเห็นไหม
อุ้ยมาอยู่ตรงนี้ไง
มันอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมล่ะลูกผสมเกสรดอกไม้เห็นไหม
อุ้ยมาอยู่ตรงนี้ไง
สวยไหมลูกสวยไหม
สวย
นี่มันผสมเกสรดอกไม้ไปทำรังมันเนาะ ไหนลูก
ไปตัวในหมีภูกิน
ไปทำรังผึ้งทำน้ำหวานให้หมีภูกินลูกเห็นไหม โอ้ เยอะแยะเลยเห็นไหมลูก ตัวใหญ่ไหมลูก
ตัวใหญ่
ใหญ่เหรอลูกผึ้งภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรลูก
บีพิน
บีผึ้งเหรอลูกโอ้ย
วิเดียนี่
ไหนลูกโอ้ยนี่อีกตัวหนึ่งระวังลูกอย่าจับมันนะนี่อีกตัวหนึ่งเยอะแยะเลยลูก
นี่ ตัวนี้
ดูเฉยดูเฉยๆลูก นี่เห็นไหมล่ะหลายตัวจังเลยเนาะ เดี๋ยว ไหนล่ะ ผึ้งทำรังเอ้ยผึ้งมาโอ้ย ไหนลูก บุ๋นมาดูผึ้งเหรอลูก นี่ไงบุ๋นบุ๋นอยู่นี่
มี